คุณครูครับข้อนี้เขาบอกว่าลุงธงข้อนี้ลุงธงครับไปเอาชื่อพ่อตาฮะ ลุงธงนี่เป็นชื่อของพ่อตาผมฮะ <laughs> เอาท่านมามีส่วนร่วมในการแต่งโจทย์ในวันนี้ฮะ <laughs> คุณครูอย่าว่าผมนะลุงธงฮะแต่จริงๆต้องเป็นตาธงเนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าตาแล้วกันนะฮะต้องกราบขอบพระคุณคุณตาธงมากเลยคุณตาธงเลี้ยงไก่ฮะและก็เลี้ยงวัวรวมกัน โดยนะฮะโจทย์นั้นบอกว่ามีจำนวนไก่เนี่ยเป็น3เท่าของจำนวนวัว นี่เขาบอกว่านับขาไก่เนี่ยได้มากกว่าขาวัวอยู่14ขาครับคุณครูครับถามว่ามีไก่มากกว่าวัวกี่ตัว ข้อนี้มันก็มีวิธีคิดหลายแบบ7ตัวไหม คุณครูน็อตถาม7ตัวไหมนี่7ตัวไหม7ตัวไหมนี่คุณครูถามหมายถึงถาม7ตัวไหมแล้วมีหัวเราะนี่แปลว่าอย่างเชิงเล็กน้อยนะ <laughs> กลัวตัวเองตอบไม่ถูกใช่ไหมคุณน็อต <laughs> ขออนุญาตแซวกันเล่นๆนะครับจริงๆเพจเราก็เพจเล็กๆครับคุณครูครับเนาะเวลาไลฟ์ทีนึงก็อยู่หลัก 40,000 50,000 คนแค่นั้นเองเนาะคุณครูครับก็ไม่ได้เสียใจเนาะบางเพจมีคุณครูหลัก 800,000นะฮะคุณครูหลักแสนฮะเวลาติวทีนึงท่านก็มี คนมาเข้าติวเป็น 500-600 เป็นพันเป็นหมื่น ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเพจเล็กๆเพจนี้มันจะมีโอกาสถึงไหมนะฮะมันก็อยู่ที่คุณครูแต่ละท่านจะช่วยแชร์กับผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> เนาะคุณครูฝากด้วยนะครับ คุณครูเรามาดูกันข้อนี้ วิธีการคิดยังไงดีครับ ข้อนี้อันดับแรกผมชวนคุณครูดูตรงนี้แล้วกัน จำนวนไก่คุณครูเห็นไหมจำนวนไก่3เท่าของจำนวนวัว ถ้าจะคิดง่ายๆมันต้องเป็น3เท่าซึ่งกันและกันใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้คุณครูเขียนเลยเอาตัวละครมาเขียนก่อน ข้อนี้มีไก่กับวัวแน่นอน ตอบงองูกันเข้ามาแล้วอุ้ยคุณครูพีทนี่ก็ตอบเอาตอบเอานะฮะคุณครูน็อตก็ตอบเอาตอบเอาคุณครูโบก็ตอบเอาตอบเอานะครับวันนี้เอาขอบคุณคุณครูทุกท่านที่มาอยู่ด้วยกันคุณครูทิชปักคุณครูจะไม่ตอบใช่ไหมครับคุณครูดูเฉยๆ <laughs> กำลังเก็บข้อมูลคุณครูกวางไม่รู้อยู่หรือเปล่าหรือหายไปแล้วตอนนี้ <laughs> น้องกวางอยู่ไหมฮะคุณครูมาดูตรงนี้นะครับอันนี้จำนวนตัวนะผมเขียนจำนวนตัวไว้นะครับ คุณครูลองคิดอย่างนี้นะครับปกติเราก็จะเขียนตัวกับขานั่นแหละแต่บางทีสมการเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้บางคนก็อาจจะถนัดเขียนไก่กับวัวไว้ข้างล่าง นะครับแล้วก็เขียนตัวกับขาไว้ด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตีตารางออกมานะฮะบางคนอาจจะชอบเป็นตารางก็ได้ โอเคนะครับ มาแล้วนี่คุณครูกวางบอกว่ามาแล้วนะฮะมาแล้วน้ำปลาตาปลาชวนชม <laughs> ผมเป็นเจออีกแล้วคุณครูครับคุณครูมาดูตรงนี้ก่อน ข้อนี้ถ้าไก่เป็น3เท่าของวัวนะฮะแนะนำให้คุณครูเอาวัวเป็น x ไว้เลยแล้วไก่จะมี3เท่าเองเพราะฉะนั้นไก่ก็จะมี 3x คุณครูคิดแค่นี้เลยง่ายไหม ผมว่าง่ายนะ ใช่ไหมครับนี่ถ้าวัวมีอยู่ x ไก่ก็มี3เท่าก็คือ 3x นี่คุณครูโบมีเวลาว่างจนคูณออกมาให้ผมชัดเจนนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตว้าวให้คุณครูโบก่อน ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนั่นแหละที่มาแชร์ประสบการณ์กันวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตพาคุณครูคิดไปต่อกันแล้วกัน ถ้าคุณครูคิดตามผมนะข้อนี้ถ้าผมเขียนสมการแบบนี้เสร็จแล้วนะครับข้อถัดไปหรือสิ่งที่ผมจะคิดต่อก็คือว่าขอบคุณครับพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดว้าวให้คุณครูโบเป็นกำลังใจนะครับยังไงขอบคุณที่คุณครูมาอยู่ด้วยกัน ยังไงใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนเอกสารนะครับคุณครูรีบตัดสินใจแล้วทักผมได้เลย เนาะโอเคนะช่วงนี้ฮ่าฮ่าคิดไม่สนุกคิดไม่สุด <laughs> คุณครูน็อตคิดไม่สุดโทษที ผมนึกว่าคุณครูพูดว่า คิดไม่สุด <laughs> พูดหยอกนะครับคุณครูคิดขาครับคุณครูคูณ2เข้าไปที่ไก่ฮะ คุณครูคูณ2ที่ 3x คุณครูจะได้ขาของไก่เป็น 6x ทันไหมครับ เนาะคูณ2เข้าไป แล้วก็วัวคุณครูคูณ4เพราะว่ามันมี4ขาใช่ไหมครับคุณครูก็จะได้เป็น 4x จากประเด็นนี้คุณครูลองพิจารณาคำตรงนี้ครับว่านับขาไก่เนี่ยได้มากกว่าขาวัว คุณครูคำนี้คุณครูทำการดอกจันไว้เลยนะฮะอันนี้เครื่องหมายดอกแล้วก็จันของผมนี่ <laughs> หลายๆคนเคยเห็นแล้วนะครับตัวนี้ 6x รู้ได้ไงว่าไก่จะมากกว่าวัวอยู่14ขาแปลว่าคุณครูก็นำเอาอะไรครับ 6x กับ 4x มาลบกันแล้วคุณครูก็จับเท่ากับเลข14แบบนี้เองเห็นไหมครับ นี่คือสมการที่เราจะต้องเกิดขึ้นคุณครูจะได้โทษทีคุณครูจะได้สมการออกมาหน้าตาแบบนี้นั่นก็คือ 6x ลบ 4x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ14โอเคไหมแต่ทีนี้เราก็ต้องเอามาลบกันนะครับมีอยู่ 6x ลบออก 4x คุณครูก็จะเหลือแค่ 2x คุณครูตามทันไหมแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวามือคุณครูก็จะมีอยู่ทั้งหมด14 2ที่กำลังคูณ x อยู่คุณครูย้าย2ไปหารใช่ไหมครับผมเขียนอีกรอบนึงนะ 2x เท่ากับ14คุณครูย้าย2ที่คูณอยู่ไปหาร14ซะ จะได้ว่า x คือเลข7ใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งตอบ7นะ คุณครูน็อตอาจจะตอบ7ไปแล้วเมื่อกี้เพราะว่าคิดว่า x คือตอบ7เลยหรือเปล่าแต่โจทย์เขาถามว่าไก่เนี่ยมากกว่าวัวอยู่กี่ตัวใช่ไหมครับคุณครูก็ต้องมาพิจารณาที่จำนวนตัวครับก็คือบริเวณนี้ ใช่ไหมนี่เพราะเรากำลังคิดถึงตัวอยู่เห็นไหมครับก็คือสีบริเวณนี้ แรงเงาให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ เมื่อได้แบบนี้แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าคุณครูก็เอาอะไรครับ คุณครูก็เอา7มาแทนใช่ไหมคุณครูก็เอา7ไปแทนค่า x ครับ7คูณ3แสดงว่าไก่คุณครูจะมีอยู่21ตัว7 3 21ส่วนวัวคุณครูจะมีอยู่เท่าไหร่ครับจะมีอยู่แค่7ตัว ตาม x ที่คุณครูทำได้ไก่มากกว่าวัวอยู่กี่ตัวคุณครูก็เอาอะไรครับเอา21ตั้งแล้วก็ลบ7คุณคำตอบคุณครูก็จะเท่ากับ14ในช้อยข้ององูนั่นเอง ไอติมมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับข้อนี้คุณครูโอเคไหมข้อนี้ผมคิดว่าโจทย์ขาเป็ดขาไก่ขาสัตว์ต้องมาแล้วแหละนะครับนาทีนี้ต้องมาแล้ว ยังไงคุณครูฝากโอเคมาให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ ข้อนี้ขออนุญาตขอพิมพ์โอเคมาคนละ1โอเคได้ไหมครับใครโอเคกับโจทย์ข้อนี้แล้ว เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วคุณครู พิมพ์โอเคมาให้ผมได้ไหมเอ่ย ขอครับคุณครูครับขอคนละ1โอเคหน่อย